ทางคุณแรมโบ้หรือว่าคุณเสกสกลอัตถาวงศ์เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าคือกรณีที่ต้องมีพรกเงินกู้เนี่ยวงเงินห้าแสนล้านบาทเนี่ยเขาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องนำงบประมาณมาใช้ในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะก็ชี้แจงออกมาเป็นสามข้อใหญ่ๆเลยก็คือในวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทเนี่ยนำไปใช้นะคะกับค่าใช้จ่ายในด้านสาธารณสุขนะส่วนวงเงิน สามแสนล้านบาทเนี่ยก็นำมาใช้จ่ายในแผนงานนะหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์ต่างๆอันนี้ก็คือวงเงินที่สองเนี่ย
อืม
สามแสนล้านบาท
ครับ
นะพวกโครงการต่างๆอ่ะมสามสามเอ่ยเราชนะเอ่ยตรงนี้เอามาเยียวยาเอามาชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็วงเงินที่สามเนี่ยคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทอันนี้กรณีที่หลังจากที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อยๆซาลงนะเราเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่จะมาคอยเยียวยานะคะมีการวางแผนโครงการต่างๆในการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของสังคมฉะนั้นวงเงินตรงนี้เนี่ยคุณแรมโบ้บอกว่ายืนยันรัฐบาลเนี่ยนำมาใช้นะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนกับประเทศชาติมากที่สุดมีความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตสามารถตรวจสอบงบประมาณได้แล้วก็ฝากไปถึงฝ่ายค้านด้วยบอกว่า
ครับ
นาทีนี้เนี่ยนะคะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาโจมตีท่านนายกโจมตีรัฐบาลในเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยคืออยากให้เข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรงบประมาณตรงนี้เอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาหยุดสร้างความสับสนให้ประชาชนแล้วหันมาร่วมมือดูแลประชาชนจะดีกว่าเนี่ยมาคอยขัดแข้งขัดขาอยู่รายวันแบบนี้อันนี้คุณแรมโบ้ก็ได้ฝากเอาไว้แล้วเขาก็ชี้แจงกรณีแบบนี้เนี่ยมาหลายครั้งเหมือนกันเรื่องของวัตถุประสงค์ในการที่นำพรกเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมาใช้ค่ะ นะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ก็ต้องรอดูกันละกันว่าหลังจากนี้เดี๋ยวฝ่ายค้านเขาจะหยิบมาพูดอีกหรือเปล่า
ครับ อา